วันนี้ ช่วงเช้ามันมาเด้อนี่มาอีกแล้ว ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตๆเด้อคุณแม่เด้อ อืมบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ช่วงเช้าเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้าน ที่เราเข้าช่วงเย็น แต่ว่าเรามาเจอพระคุณเจ้าพอดี แล้วก็จะไปพาแม่ขันใส่บาตรก่อนก่อนที่จะเดินทางกันต่อไปนะครับ ไปพุ่นกันเลย พระคุณเจ้าอยู่ด้านหน้านะครับผมก็เราจะรอใส่บาตรกันนะครับ <coughs> จ้าจ๋าแม่แม่หน่อยเร็ว
ขายซื้อยางมาให้ด้วย
เดี๋ยวคอนไลน์ก็
เดี๋ยวขายซื้อยางมาให้
จะรอนะครับ ขณะที่รอ รอใส่บาตรพระคุณเจ้านะครับแม่ขันก็อือหือรับโชครับทรัพย์ก่อนแต่เช้าเลย ครับ เอาให้เลยคุณแม่ เออ <laughs> นี่ครับแม่ควานเตรียมของ มาใส่บาตรแล้ว มีอะไรบ้างนี่แม่ควานใส่ ขนม กับนม นะครับ โอ้มีข้าวให้กินด้วยแม่ขัน นี่ กองทัพต้องเดินด้วยท้องช่วงเช้าๆแม่ขันมารับ อ่ามา รับทรัพย์ก่อน <laughs> รับโชคก่อน มาทำบุญครับขณะที่รอพระคุณเจ้านะครับผมรอหลวงพ่อนะครับที่เราพัก อยู่ที่วัดท่านนะครับ ท่านยังไม่มานะครับเมื่อกี้นี่เดิน เดิน ไปใส่เดินไปบิณฑบาตอยู่นะครับ ทั้งกล้าทั้งกลัวนะฮะ
ว่าเอาไปก่อนเอานั่นไปก่อนเดี๋ยวสิให้อยู่นี่
<laughs>
เอา
ครับความสุขของแม่ๆได้ทำบุญนะครับ
เอาพัดเอาเอาไปย่าง
อ้าวหลวงปู่มาพอดี ครับก็ช่วงเช้าเราก็พาแม่ขันใส่บาตรกันแล้วนะครับ แล้วก็จะเตรียมตัวเดินทางต่อครับผม นี่คือพระคุณเจ้าครับท่านเดินเข้าไปวัดแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆเห็นแม่ขันใส่บาตรตะลึงกันทั้งงาน ตะลึงกันทั้ง หมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับเงียบกริบเลย นี่ครับตะลึงที่เห็นแม่ขันใส่บาตรกันนะครับ เป็นความโชคดีของเราเป็นความโชคดีของคุณพ่อคุณแม่ที่ได้เห็นช้างใส่บาตรนะครับ เป็นตัวจริงเป็นๆไม่ได้ ดูใน ภาพนะ ยืนกินแบบสบายใจเลย คะแนน ก็ได้ใส่บาตรก็ได้โอ้แม่ขันวันนี้ ช่วงเช้ามันมาเลยนี่มาอีกแล้ว ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตๆเด้อคุณแม่เด้อ ทำบุญมายี่สิบบาทก็กลับคืนไปยี่สิบล้านนู่นเด้อคุณแม่อืม ให้กลับขึ้นไปร้อยล้านเท่าเด้อแม่เด้อ โชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆเฮงเฮงปังปังตลอดปีให้ดวงดีตลอดไปเด้อ <laughs> บัดนี้ก็ซื้อรถบัดนี้ไม่ใช่สิได้ถือบัดนี้ เอาจ้าแม่แม่ อืมบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปขึ้นรถเราเดินทางต่อครับ เตรียมตัวขึ้นรถไปแล้วนะ นี่พระคุณเจ้าก็ยังบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้านอยู่นะครับ เราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเดินทางต่อ เอาขึ้นรถ เอาเห็น ใส่บาตรแล้วเห็นของกินแล้วอยากไม่อยากจะขึ้นรถไปบอก ครับ ก็ ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนสวัสดีครับผม